สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรเอ่ย วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเคยค่ะ อากาศหนาวเย็นค่ะ อุณหภูมิไม่ถึง สิบ องศา ตอนนี้ยังอยู่ในฤดูใบไม้ร่วงค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้จะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะ นี่ขนาดยังไม่หน้าหนาวนะ เช้าขึ้นมาก็จะหนาวอย่างนี้ แต่เดี๋ยวสายๆหน่อยละค่ะ อากาศก็จะดีอบอุ่น เพราะดูนู่นแดดส่องมาแล้วค่ะ บางวันอุณหภูมิก็จะขึ้นลงแบบนี้ละค่ะ บ้านในชนบทของสหรัฐอเมริกาของเราค่ะ วันนี้เป็นเรื่องราวของน้องคนหนึ่งนะคะ ที่เธอเข้ามาอยู่และมาเป็นสะใภ้ของอเมริกาค่ะ เธอบอกว่ายังอยู่ในช่วงการทำกรีนการ์ดยังไม่จบเลยค่ะ แต่สามีบอก ฉันขอหย่า มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ค่ะ แต่ที่น้องเข้ามาปรึกษา เพราะว่าเขาอยากรู้ว่าจะทำยังไงดี มาฟังกันค่ะ ว่าเพื่อนๆมาแนะนำและให้กำลังใจเธอแบบไหนบ้าง เธอจ้างทนายความทำให้ค่ะในเคสของเธอ เธอบอกว่าทำเรื่องมาได้หกเดือนแล้วแหละ เรื่องของกรีนการ์ด ตอนนี้ได้ใบทำงานแล้ว แล้วก็ใบเลขโซเชียลก็ได้แล้ว ใบกรีนการ์ดเนี่ยทนายก็บอกว่าอีกไม่นานน่าจะได้แล้วล่ะ แต่เขามีการขอเอกสารเพิ่มเติม ยังไม่ทันไรสามีบอกว่าฉันขอหย่า เพราะแม่ฉันให้หย่า <laughs> คอมเมนต์แรกก็มาบอกเธอว่า ตอนนี้หางานทำไปก่อนนะ แล้วก็ไปสอบใบขับขี่เพื่อให้ได้ได้ใบขับขี่ จะต้องหย่ากับเขาเนี่ย มันก็เหมือนการมีข้อต่อรอง ซึ่งเราอาจจะบอกกับสามีก็ได้ว่า ยังไงฉันขอให้ได้ใบกรีนการ์ดก่อนได้ไหม ข้อต่อรองง่ายๆ สามีอาจยอมก็ได้ค่ะ คนนึงเข้ามาบอกว่าการหย่าร้างกันเนี่ยมันจะมีช่วงระยะเวลานะว่าจะต้องอยู่ห่างกันเป็นระยะเวลากี่เดือนถ้าเขาจำไม่ผิดเธอก็เลยบอกว่าเอาช่วงเวลาอย่างเนี้ยถ้าไม่งั้นเนี่ยไอ้ช่วงเวลาที่อยู่ห่างกันเนี่ยแหละเป็นช่วงที่ ใบกรีนการ์ดน่าจะได้รับการอนุมัติค่ะ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งเธอเข้ามาถามว่าสามีคุณอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โหบอกสาเหตุว่าแม่ให้หย่ายังไม่อดนมอีกเหรอ <laughs> ยังไงก็อย่าหย่านะคะ ต่อรองเอาไว้บอกว่าให้ฉันได้กรีนการ์ดก่อนแล้วค่อยหย่าค่ะ ค่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งเข้ามาบอกว่าลองคุยกันดีๆได้ไหม ลองคุยกันดีๆได้ไหมเนี่ยบางครั้งมันก็เป็นการต่อรองถ้าเขาอยากหย่าจริงก็ขอให้ได้ใบกรีนการ์ดเหมือนที่ใครๆเขาบอกนั่นแหละแล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่าลืมนะใบหย่าสำคัญกว่ากรีนการ์ดเอาใบหย่ามาก่อนแล้วเรื่องการขอกรีนการ์ดเพราะเราถูกฟ้องหย่าเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินต่อไปได้และเราก็อาจจะเจอรักใหม่เจอผู้ชายที่เขารักเราจริงแล้วไม่พร้อมที่จะพูดคำว่าขอหย่า ค่ะอีกคนเข้ามาบอกว่าเขาอาจจะแค่โมโหไหมมันมีสาเหตุอะไรที่ทำให้เขาโมโหแล้วเขาพูดแบบนี้หรือเปล่าผู้ชายบางคนก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะชอบข่มขู่แล้วเอาอะไรมาต่อรองเรานะคะแล้วอีกคนนึงเขาก็เข้ามาบอกว่าเขาเคยเป็นแบบนี้แหละค่ะหาเงินหางานหาทนายค่ะเขาเคยเจอแบบนี้มาก่อนเขายินดีที่จะ ทักทายคุยและให้กำลังใจติดต่อ inbox มานะเราจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน บางคอมเมนต์ก็พูดว่า มาเคหนึ่งใช่ไหมอย่าเลยค่ะ แล้วก็มีคนอีกคอมเมนต์หนึ่งก็เข้ามาผลที่สามีใช้หย่ามีบางเคสเนี่ย เมื่อหย่าแล้วเราก็ยื่นเองได้ค่ะอันนี้ก็จะเหมือนบางคอมเมนต์ที่ให้มาก่อนในกรณีที่สามีฟ้องหย่าแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะขอกรีนการ์ดได้เองโดยไม่จำเป็นต้องพึ่งเขาเพียงแต่ว่าเราต้องมีใบหย่า บางคอมเมนต์ที่เข้ามาก็แนะนำว่า เก็บสำเนาเอกสารที่ประกอบไว้ทั้งหมดเพราะเราจะต้องเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทำสำเนาเอาไว้อย่างเช่นใบเกิดของสามีและเอกสารประกอบอื่นๆที่สำคัญของตัวสามีด้วยเพราะมันจะมีประโยชน์กับคุณในการทำเรื่องหย่า หรือเรื่องที่คุณสามารถจะไปขอกรีนการ์ดเองได้ นั่นเลยค่ะกำลังใจจากบรรดาสะใภ้อเมริกาที่อยู่ที่นี่ณบ้านคนไทยในอเมริกา เมื่อมีคอมเมนต์ใดๆเข้ามาหรือมีใครมาโพสต์ เพื่อนๆทั้งหลายก็จะพากันมาช่วยให้ความคิดเห็นมาให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ ความเป็นอยู่ที่นี่ มันก็ไม่เชิงเดือดโดดเดี่ยวซะทีเดียว เพราะบางครั้งหากเรามีปัญหาครอบครัวกับสามีอเมริกัน ก็เนี่ยแหละค่ะ บ้านคนไทยเนี่ยแหละค่ะ ช่วยเราได้ ช่วยให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้โดดเดี่ยว ช่วยให้เรารู้สึกว่าเรามีเพื่อน มีที่ปรึกษา ใครที่มีปัญหา หรือใครที่มีเรื่องราวใดๆ อยากจะแนะนำเข้าไปเขียนในบ้านคนไทยในสหรัฐอเมริกาได้เลยค่ะ เวลาที่ป้าอ้อยนำเรื่องราวดีๆ เข้าไปโพสต์ป้าอ้อยก็มักจะได้รับคอมเมนต์ต่างๆ มากมายเช่นกัน ตอนนี้ชีวิตของป้าอ้อยที่นี่มีความสุขค่ะ ก็เลยยังไม่มีเรื่องทุกข์ใจหรือไปเรื่องของคำแนะนำของความทุกข์ของตัวเองไปให้เพื่อนๆ ถึงแม้จะไม่มีเรื่องราวที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับตัวเอง หรือเรื่องราวที่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ป้าอ้อยก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบรรดาสะใภ้ในสหรัฐอเมริกาทุกท่านค่ะ นั่งอยู่ตรงนี้นานๆมันหนาวค่ะ <laughs> คือจริงๆก็อยากจะออกมา นั่งนอกบ้านให้เพื่อนๆได้เห็นบรรยากาศได้เห็นความสวยงามของบ้านในชนบทที่ป้าอ้อยอาศัยอยู่ แต่ในช่วงนี้จะเป็นช่วงที่หนาวมาก บ่อยครั้งก็เลยนั่งทำคลิปในห้องนะคะ วันนี้ได้มาชมความงดงามบนเนินหลังบ้าน ก็จะมีน้องวัวเดินมากันทุกวันค่ะ ส่วนเช้ามืดบางวันก็จะมีกวางพากันมาเดินที่นี่ ส่วนด้านข้างบ้านก็จะมีน้องแกะค่ะ นี่แหละค่ะ ความสุขของป้าอ้อยที่อยู่ที่บ้านชนบท มันโล่ง มันโปร่ง แล้วมันหายใจได้เต็มปอดดีด้วยค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่แวะเข้ามา ชมคลิปที่ป้าอ้อยได้ทำหากอยากจะทราบเรื่องราวใดๆ หรือมีคำแนะนำใดๆ เขียนคอมเมนต์มาคุยกันนะ การเขียนคอมเมนต์เป็นการให้กำลังใจคนทำคลิปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ลาไปก่อนแล้วเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>